เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับแม่ล่าเนาะ วันนี้แม่ล่าปามาแอ่วสวนส้มธนาธรนะเจ้า อยู่ตี้อำเภอแม่อายนะเจ้า ฝางเนาะ เจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปแอ่วตังในกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวไปซื้อบัตรเนาะ เปิ้นขายบัตรคนละ 40 บาทนะเจ้า เจ้า เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปแอ่วตังในกั๋นเนาะ นี่อยู่ท่าตอนนะเจ้า ธนาธรท่าตอนเนาะ นี่เปิ้นก็มีจุดตี้เฮานั่งพักนะเจ้า อันนั้นเป๋นรถตี้เปิ้นจะปาเฮาแอ่วนะเจ้า เจ้า อันนี้ก็คือต้นส้มนะเจ้า โอ้ หน่วยเปิ้นนักขนาดเลยนะเจ้า เนี่ย อันนี้ต้นน้อยเดียวเนาะ หน่วยนักขนาดเลยเจ้า โอ้ ใค่ได้ไปไว้บ้านสักสองต้นนะเจ้า อ้อ ม่วนดีเจ้า แอ่วดีเจ้า เพลินหูเพลินต๋าดี เจ้า อันนี้ต๋าเปิ้นจะปาเฮาแอ่วเนาะ นั่งรถนี่แอ่วนะเจ้า แค่บัตรคนละ 40 บาทนะเจ้า นั่งรถได้ตวยเนาะ นี่จุดชมวิวนะเจ้า โอ้ ตี้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยเจ้า สวนส้มธนาธรท่าตอนนะเจ้า เข้าไปแอ่วตังในซุ้มนี่เนาะ เหมือนจะมีน้ำตกน้อยๆ นะเจ้า น้ำตกเปิ้นแป๋งเนาะ โอ้ มอดขึ้นเลย แสดงว่าอากาศเย็นเจ้า มีน้ำตกน้อยนะเจ้า อากาศดีขนาดนะเจ้า เย็นสบาย โอ้ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย อันนี้แก้วมังกรนะเจ้า เจ้า อันนี้เฮาก็นั่งรถเรือปิ๊กมาแล้วนะเจ้า นะเจ้า โอ้ ต๋าบ่ปาไปแอ่วจัดไก๋เหมือนกั๋นนะเจ้า เจ้า ใผถ้าได้ผ่านมาตางเมืองฝางนี่ก็มาแวะแอ่วนะเจ้า สวนส้มธนาธรต้าตอนนะเจ้า อำเภอแม่อายเนาะ เจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนเนาะ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า